แคโรแม็กมินแลนเป็นผู้หญิงวัย สี่สิบแปด ปี ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่และครอบครัวที่อบอุ่นในเมือง เชคเกอร์ไฮส์รัฐโอไฮโอ เธอเป็นที่รู้จักในชุมชน ด้วยนิสัยที่เป็นมิตรและรอยยิ้มที่อบอุ่นแคโรเป็นคน ที่มักหยุดทักทายเพื่อนบ้านและพร้อมช่วยเหลือทุกเมื่อ แคโรแต่งงานกับแดเนียลแม็กมินแลนชายหนุ่มที่ อายุน้อยกว่าเธอ สิบหก ปีแม้จะมีช่องว่างทางอายุ แต่ทั้งคู่ดูเหมือนจะเป็นคู่รักที่มีความสุข แดเนียลทำงานในบริษัทประกันสุขภาพและมักยุ่งกับงาน แต่ทั้งสองก็หาเวลาอยู่ด้วยกันเสมอพวกเขาแต่งงานกัน มาห้าปีและอาศัยอยู่กับซาราเลวินสกี้ แม็กมินแลน ลูกสาววัย สิบหก ปีของแคโรจากการแต่งงานครั้งก่อน ซาราเป็นนักศึกษาวิทยาลัยที่ฉลาดและมีความทะเยอทะยาน ใฝ่ฝันอยากเป็นแพทย์แคโรภูมิใจในตัวลูกสาว และสนับสนุนเธอทุกวิถีทางในช่วงสัปดาห์ก่อนการเสียชีวิต แคโรกำลังวางแผนทริปครอบครัวไป ออร์แลนโด เธอตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้และพูดถึงมันตลอดเวลา แคโรซื้อกระเป๋าเดินทางใบใหม่และเริ่มจัดเสื้อผ้า ครีมกันแดดและรองเท้าแตะคู่ใหม่เธอรักการใช้เวลา กับครอบครัวและแทบรอไม่ไหวที่จะไปพักร้อน แต่ความตื่นเต้นนั้นต้องหยุดชะงักตลอดกาล เมื่อ เช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบเก้า เธอถูกพบว่า เสียชีวิต ในบ้านของตัวเอง เช้าวันนั้นเชคเกอร์ไฮส์เพิ่งตื่นจากค่ำคืน เป็นวันที่เย็นและมีเมฆครึ้มตามแบบฉบับของ ฤดูใบไม้ผลิในโอไฮโอและแวกบ้านเงียบสงบมีเพียง คนตื่นเช้าบางคนที่พาสุนัขไปเดินเล่นหรือไปซื้อ กาแฟที่สตาร์บัคแคโรแม็กมินแลนเป็นคนตื่นเช้า เสมอแต่เช้าวันนั้นบางอย่างผิดปกติ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซาร่าลูกสาววัย สิบหก ปี เดินลงมาที่ครัวและพบแม่ของเธอนอนหมดสติ อยู่บนพื้นข้างกายเธอคือกระป๋องไดเอท เป๊ปซี่ เครื่องดื่มโปรดของแคโรและเป็นที่นิยมในอเมริกา น้ำหวานเหนียวข้นนั้นค่อยๆซึมลงไปในร่องกระเบื้อง ซาร่าตื่นตระหนกกรีดร้องและรีบโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง มือของเธอสั่นขณะกดหมายเลขเสียงของ เจ้าหน้าที่พยายามปลอบเธอแต่ซาร่าทนไม่ไหว เธอร้องไห้และวิงวอนให้ใครสักคนมาช่วยโดยเร็ว เมื่อหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมาถึงเพียงไม่กี่นาทีต่อมา พวกเขาพบซาร่าอยู่ในสภาพช็อกเดินวนไปมา ในห้องนั่งเล่นบ้านเงียบอย่างน่าสะพรึงกลัว ยกเว้นเสียงโทรศัพท์ที่ยังคงดังก้องจากสาย เก้าร้อยสิบเอ็ด บนเคาน์เตอร์ครัวทีมแพทย์รีบไปที่ข้างแคโร แต่ทุกอย่างสายเกินไปแคโรถูกว่า เสียชีวิตณที่เกิดเหตุซาราไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้แม่ของเธอยังตื่นเต้นพูดถึงทริปพักร้อน เลือกชุดและวางแผนอย่างมีความสุขตอนนี้แม่จากไป และซารารู้สึกสูญเสียและ สับสน ขณะที่ทีมแพทย์ทำงานซาราโทรหา แดเนียล พ่อเลี้ยงของเธอที่กำลังทำงานอยู่แดเนียลมีปฏิกิริยา รุนแรงเขาเริ่มร่ำไห้เกือบจะกรีดร้อง ขณะที่ซาราสะอื้นในโทรศัพท์เขาบอกว่าจะออกจาก ที่ทำงานทันทีแต่เสียงของเขาดูเสียสติ ด้วยความโศกเศร้ากรมตำรวจเชคเกอร์ ไฮส์ ตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อเหตุการณ์ที่บ้านแม็กมิลแลน นักสืบลอรารูธซึ่งทำงานในกรมมานานกว่าสิบห้า ปี เป็นผู้นำการสืบสวนรูธมีชื่อเสียงในด้านสายตาที่ เฉียบคมและวิธีการทำงานที่ รอบคอบ เธอเคยแก้คดีที่ท้าทายที่สุดมาแล้วเมื่อเธอมาถึงที่เกิดเหตุในเช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบเก้า เธอรู้สึกทันทีว่าบางอย่างไม่ชอบมาพากล บ้านของแม็กมิลแลนเป็นบ้านชานเมืองที่ สะอาด และเป็นระเบียบมีสนามหญ้าที่ตัดแต่งเรียบร้อย และสวนที่เริ่มบานด้วยดอกไม้แรกของฤดูใบไม้ผลิ ภายในบ้านก็สะอาดและจัดวางอย่างดีสิ่งเดียวที่ ผิดปกติคือร่างไร้วิญญาณของแคโรบนพื้นครัว ข้างๆเธอคือกระป๋องไดเอท เป๊ปซี่ เครื่องดื่มยอดนิยมของอเมริกาที่น้ำบางส่วน หกออกมานักสืบรูทและทีมเริ่มทำงานโดย ปิดกั้นที่เกิดเหตุพวกเขาติดเทปสีเหลือง รอบบ้านและจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าทางเข้าเพื่อกัน ผู้คนและเพื่อนบ้านออกไปทีมสืบสวนตรวจสอบ ครัวอย่างละเอียดไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ และทุกอย่างดูปกติกระเป๋าของแคโรวางอยู่ บนเคาน์เตอร์ไม่ถูกแตะต้องและประตูหลัง ล็อกจากด้านในทีมสังเกตว่า กระป๋องไดเอทเป๊ปซี่ยังเกือบเต็ม มีน้ำเพียงเล็กน้อยที่หกออกมาสิ่งนี้ดึงดูด ความสนใจของรูธเธอสั่งให้หน่วยเก็บหลักฐาน เก็บกระป๋องและของเหลวที่เหลือเป็นหลักฐาน พร้อมกับเก็บตัวอย่างจากเคาน์เตอร์และพื้น เพื่อตรวจหาสารผิดปกติพวกเขาถ่ายภาพ ที่เกิดเหตุจากทุกมุมบันทึกทุกรายละเอียด มีการสั่งให้ชันสูตรศพเพื่อหาสาเหตุการตาย ที่แน่ชัดทีมแพทย์ที่เกิดเหตุสงสัยว่าเป็น หัวใจวายแต่รูธไม่แน่ใจมีบางอย่าง เกี่ยวกับท่าทางของแคโรและการที่เธอ ดื่มโซดาโปรดไม่นานก่อนตาย ทำให้ นักสืบรูทรู้สึก สงสัย เมื่อการสืบสวนดำเนินต่อไปนักสืบค้นบ้านเพื่อหา เบาะแสเพิ่มเติมพวกเขาตรวจสอบของใช้ส่วนตัว ของแคโรมองหาสิ่งที่อาจบ่งชี้ถึงการฆาตกรรม โทรศัพท์ของเธอถูกเก็บเป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบ การโทรและข้อความล่าสุดนักสืบรูทรู้ว่า คดีนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด การตายของแคโรมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เห็น ตำรวจหันไปสอบปากคำคนใกล้ชิดของแคโร คนแรกคือแดเนียลแม็กมิลแลนสามีของเธอ แดเนียลวัยสามสิบสองปีเป็นชายหนุ่มที่ มีเสน่ห์และประสบความสำเร็จ เขาทำงานในบริษัทประกันสุขภาพในคลีฟแลนด์ และมีชื่อเสียงในฐานะคนที่หล่อและ มั่นใจ เขาดูเหมือนมีทุกอย่างงานที่มั่นคงบ้านที่ดี และครอบครัวที่ยอดเยี่ยมแต่เมื่อนักสืบ ขุดลึกลงไปพวกเขาค้นพบด้านมืด ของแดเนียลแดเนียลพบแคโรเมื่อหกปีก่อน ตอนที่เขาเป็นนักวิเคราะห์รุ่นน้องในบริษัท แคโรซึ่งเป็นแม่ม่ายในขณะนั้น หลงเสน่ห์ในพลังหนุ่มและความมั่นใจ ของเขาพวกเขาแต่งงานกันในอีกหนึ่ง ปี ต่อมาและแดเนียลกลายเป็น พ่อเลี้ยง ของซาราที่ตอนนั้นอายุสิบสาม ปี ภายนอกการแต่งงานของพวกเขาดู มั่นคง แต่เพื่อนๆสังเกตว่าในปีที่ผ่านมา แดเนียลเริ่มห่างเหินจากแคโร เขาทำงานนานขึ้นกลับบ้านดึก หรืออ้างว่าต้องเดินทางเพื่อธุรกิจ ในการสัมภาษณ์ครั้งแรกกับตำรวจแดเนียลดู สงบเกินไปถึงขั้นเย็นชาเขาแสดง ความตกใจต่อการตายของแคโร แต่ อารมณ์ของเขาดูจืดชืดเขาบอก นักสืบลอรารูทว่าเขาอยู่ที่ ทำงาน เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นและรีบกลับบ้าน ทันทีที่ซาราโทรหาเมื่อถูกถามถึง ความสัมพันธ์กับแคโรแดเนียลอ้างว่า พวกเขามีการแต่งงานที่ดีแม้ว่าเขาจะยอมรับ ว่าพวกเขาห่างเหินกันบ้างเขายืนยันว่า เขาไม่มีส่วนในการตายของเธอ และ ไม่รู้ว่าใครจะอยากทำร้ายเธอ อย่างไรก็ตามเมื่อการสัมภาษณ์ดำเนินต่อไป ความสงสัยของรูทเพิ่มขึ้น แดเนียล นิ่งเกินไปควบคุมตัวเองได้ดีเกินไป เมื่อถูกถามถึงแผนการของแคโร แดเนียลตอบคลุมเครือบอกว่าเขาเป็น สตรีนิยมและไม่ชอบตามติด กิจวัตร ของภรรยาเขายังจำความรู้สึกต่อ ไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่พวกเขาคุยกัน อย่างมีความหมายหรือมีเพศสัมพันธ์ คือเมื่อไหร่รุธรู้สึกแปลกที่แดเนียล ซึ่งอ้างว่ารักภรรยากลับดูขาดการเชื่อมโยง กับชีวิตของเธอ นักสืบยังสังเกตความไม่สอดคล้อง ในคำพูดของแดเนียลเช่นเขาบอกว่าเขารู้ ว่าไดเอทเป๊ปซี่เป็นเครื่องดื่มโปรด ของแคโรแต่เขาอธิบายไม่ได้ ว่าทำไมถึงมีกระป๋องที่เกือบเต็ม อยู่ข้างร่างของเธอเขาอ้างว่าแคโร ดื่มโซดาบ่อยแต่ดูเหมือนไม่รู้ นิสัยหรือกิจวัตรอื่นๆของเธอ เมื่อตำรวจสอบปากคำแดเนียลต่อไป พวกเขาเริ่มพิจารณาแรงจูงใจ แดเนียลอาจต้องการออกจากการแต่งงาน หรือมีอะไรที่มืดมนกว่านั้นขับเคลื่อนเขา การสืบสวนชีวิตของแดเนียลเผยว่าเขา ซ่อนความลับไว้ความลับที่น่าตกใจคือ ความหมกมุ่นทางเพศต่อ ซารา ลูกเลี้ยงของเขาการค้นพบนี้ทำให้ตำรวจ มีมุมมองใหม่ถ้าแดเนียลหลงรักซารา นี่อาจเป็นเหตุผลที่เขาต้องการ กำจัด แคโรแต่การพิสูจน์ว่าแดเนียลมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการตายของแคโรต้องใช้ หลักฐาน มากกว่านี้นักสืบรูดรู้ว่าพวกเขาต้อง รอบคอบค่อยๆต่อ จิ๊กซอว์ ที่เริ่มก่อตัวขึ้น คนต่อมาที่ตำรวจสอบสวนคือซาราเลวินสกี้ แม็กมินแลนด์ ลูกสาววัยสิบหกปีของแคโรจาก การแต่งงานครั้งก่อนซาราเป็นหญิงสาว ที่ฉลาดและมุ่งมั่นเธอเป็น นักศึกษาพรีเมดที่มหาวิทยาลัย เคสเวสเทิร์นรีเซิร์ฟในคลีฟแลนด์ และได้รับทุนการศึกษาจากผลการเรียน ที่ยอดเยี่ยมซาราเป็นที่รู้จักในด้าน ความเมตตาและความทุ่มเท ในการเรียนเธอมักอาสาที่โรงพยาบาล และสอน เด็กด้อยโอกาส ซารา ชื่นชมแม่เสมอมองแคโรเป็น แบบอย่างของความเข้มแข็งและความเห็น ทั้งสองสนิทกันมากมักใช้เวลา สุดสัปดาห์ไปช้อปปิ้งดู หนัง หรือแค่นอนคุยบนเตียง แคโร เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของซารา โดยเฉพาะหลังจากการตายของพ่อแท้ เมื่อเธอยังเด็กการสูญเสียครั้งนั้น ทำให้ความผูกพันของแม่ลูก แน่นแฟ้น ยิ่งขึ้นทำให้การตายของแคโร ยิ่งทำร้าย ซารา เมื่อตำรวจเข้าหาซาราครั้งแรก เธอ ดูทุกข์ใจอย่างเห็นได้ชัดความเจ็บปวด จากการสูญเสียแม่ถูกซ้ำเติมด้วย ความช็อกที่ต้องพบศพแม่ ซาราบอกนักสืบว่าเธอกำลัง อ่าน เพื่อเตรียมสอบวิชาชีววิทยาเมื่อตัดสินใจ เพื่อหยุดพักและไปหาของว่างเธอลงไปที่ ครัวและพบแม่นอนอยู่บนพื้นไร้การตอบสนอง ข้างๆมีกระป๋องไดเอท เป๊ปซี่ ในความตื่นตระหนกเธอโทร เก้าร้อยสิบเอ็ด ด้วยความหวังว่ายังไม่สายเกินไป ระหว่างการสัมภาษณ์ซาราให้ความร่วมมือ แต่อารมณ์รุนแรงเธอบรรยายว่า อารมณ์ของแม่เมื่อเร็วๆนี้เป็น มีความสุขและพอใจไม่มี ความเครียดหรือความทุกข์ ซาราคิดไม่ออกว่าใครจะอยากทำร้าย แคโรบอกว่าแม่เป็นคนที่ทุกคนรัก เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับ แดเนียล พ่อเลี้ยงของเธอซาราพูดถึงเขาด้วย บอกว่าเขาเป็นคนน่ารักและมองเขาเป็น พ่อที่ให้การสนับสนุนเธอไม่รู้ตัว เกี่ยวกับความหมกมุ่นทางเพศ ของแดเนียลที่มีต่อเธอข้อเท็จจริงนี้ ทำให้ตำรวจกังวลและยิ่งทำให้ สงสัย เมื่อนักสืบเจาะลึกในชีวิตของซารา พวกเขาไม่พบอะไรที่บ่งชี้ว่าเธอ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ของเธอ อันใบของเธอได้รับการ ยืนยัน ซาราอยู่ในห้องของเธอ หมกมุ่น กับการอ่านในเวลาที่เกิดเหตุ โซเชียลมีเดียของเธอแสดงชีวิต ปกติของนักศึกษาวิทยาลัยด้วยโพสต์ เกี่ยวกับโรงเรียน เพื่อน สาเหตุทางการเมืองแบบเสรี และ การสอบที่กำลังจะถึงไม่มีร่องรอย ของความสัมพันธ์ลับ หรือ พฤติกรรมที่น่ากังวลอย่างไรก็ตาม ตำรวจยังคงสงสัยเกี่ยวกับ พลวัตภายในครอบครัวแม็กมิลแลนพวกเขา สงสัยว่าซาราอาจเป็น ตัวหมาก ที่ไม่รู้ตัวในแผนของแดเนียล ถ้าความหมกมุ่นของแดเนียลต่อ ซาราเข้มข้นอย่างที่สงสัย นั่นอาจหมายความว่า ซารา อาจอยู่ในอันตรายแต่ตอนนี้ ยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยง ซารากับอาชญากรรมทำให้ นักสืบต้องมุ่งเน้นไปที่อื่น คนที่สามที่ตำรวจสอบปากคำคือ เจสสิก้ามิลเลอร์เพื่อนสนิทและ ไลน์ ของแคโรเจสสิก้าวัย สี่สิบห้า ปี เป็นนายหน้าอสังหาที่รู้จักแคโร มานานกว่าทศวรรษผู้หญิงสองคนนี้ ผูกพันกันผ่านประสบการณ์ในฐานะ ทำงานในเชคเกอร์ไฮส์และกลายเป็น เพื่อนที่แยกจากกันไม่ได้ เจสสิก้ามักถูกเห็นที่บ้านของแคโร ช่วยจัดงานชุมชนหรือแค่นั่ง ดื่มไวน์ยามเย็นสำหรับคนที่รู้จัก มิตรภาพของพวกเธอดู แข็งแกร่ง สร้างบนความไว้วางใจ และ ความเคารพกัน อย่างไรก็ตาม ตำรวจค้นพบว่าเจสสิก้า ซ่อนความลับสำคัญไว้เธอมีชู้ กับแดเนียลแม็กมินแลนด์การค้นพบนี้ ช็อกทุกคนที่รู้จักทั้งสามคน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงมิตรภาพอันลึกซึ้ง ระหว่างเจสสิก้าและแคโรตามที่เจสสิก้า เล่าบอกว่า ชู้เริ่มหนึ่งปีก่อนการตายของแคโร มันเริ่มจาก การหยอกล้อ ที่งานปาร์ตี้อ่างน้ำร้อน ของเจสสิก้าซึ่งแดเนียลมาคนเดียว หลังจากนั้นสิ่งต่างๆก็ พัฒนา เป็นความสัมพันธ์ทางเพศ เจสสิก้ายอมรับว่ารู้สึกผิด ที่ทรยศเพื่อนแต่บอกว่าเธอ ต้านทานแดเนียลซึ่งเธอบรรยายว่า ร้อนแรงไม่ได้ เมื่อตำรวจสัมภาษณ์เจสสิก้าเธอ ตื่นเต้น และปกป้องตัวเองเธอรู้ว่า ว่าการมีชู้ทำให้เธอตกอยู่ใน ความสงสัยแต่ยืนยันว่าเธอ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของ แคโรเจสสิก้าอ้างว่า เสียใจ กับการจากไปของแคโรและเคยคิดจะ ลดการ การ มีความมีเพศสัมพันธ์ แดนเพราะความรู้สึกผิด อย่างไรก็ตามเธอก็เผยว่า แดเนียลเพิ่งบอกว่าเขา รัก คนอื่นทำให้เธอเสียใจหนัก เจสสิก้าไม่รู้ ว่า ผู้หญิงคนอื่นเป็นใคร แต่ สงสัยว่าอาจเป็นคนที่เด็กกว่า อาจเป็นซารานักสืบกดดัน เจสสิก้าให้เล่ารายละเอียดเพิ่มเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ กับแดเนียลและที่อยู่ ในวันนั้นเธอบอกว่าเธออยู่ที่ การแสดงอสังหาในคลีวแลนด์ ไฮส์ และมีลูกค้าที่ยืนยันได้ ตำรวจตรวจสอบและยืนยันว่า เจสสิก้าอยู่กับลูกค้าจริงใน เกิดเหตุ แต่พวกเขาไม่สามารถ มองความหกลง ความเป็นไปได้ ว่าเจสสิก้าอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง จากความวุ่นวายทางอารมณ์ และความหึงหวง ต่อการที่แดนเนเปลี่ยนใจ แม้มีหลักฐานนเลบาย เจสสิก้ายังคงเป็นบุคคลที่น่าสนใจ การมีความการชู้มี และความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด กับแคโรทำให้เธอเป็น ที่ซับซ้อน ตำรวจต้องพิจารณาว่า ความหึงจงและความเจ็บปวดจอจะ อาจผลักเจงให้ทำอะไร รุนแรง แต่ไม่มีหลักของ ที่เชื่อมโยงเธอกับอาศัยบน เจมงสอคออยู่ในอยู่ใน ตำแหน่งที่ลำบาก จง อยู่ระหว่างความรู้สึกผิด ต่อการมีชู้และความเศร้าสาย ต่อการสูญเสียเพื่อน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบเก้า เก้านาฬิกา อากาศในเชคเกอร์ไฮส์เย็นและ เมฆครึมเป็นปกติของฤดู ใบสมัยวาน เมื่อวันนี้สักขอบ ก่อต่อไป ได้ความก้าวดมักเทิร์ส สัญญานาคมอน จากห้องทบาย รายงานพิษวิทยา เผยว่าสสาเหตุว่าการสูญเสียของฟะ แคมคาสมน ลวว พิษยนัย สารเล่มนี้ถูกผสม ในกลตกตด กลอง ตะเปตะยอย ยืมยำว่าการยอว่าไม่ว่างัว วว วว การชัดเจส ของเธอซาน รสสอสอ ชาเมธ ชะ ชะชวะ ช็อก การค้นพบ ของววัววัว ขอบขอบ สำหรับการกมาถึง สมสมสมสอ สอสอ ส่งสัญญากกกกว